ก่อนชายกับหลังชายไบโอเมทัสฉีดผลทางใบนี้ มีอะไรที่ว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างที่ที่ผู้สังเกตเห็นนะครับสามรอบที่เราไปตอนเนี้ย
ก็รู้สึกว่าเอ่อนี่แล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงใบใบเก้ากับใบไม้ปิดแตกต่างกันเลย
สิ่งที่แตกต่างคือ
ครับนั่นแหละคือใบกับยอดใบกับยอดนี่ยอดจะจะผงนิดนึง
ตัวจะผงครับ
นะยอดจะผง เนี่ย ดูตอนนี้แต่ตอนนี้หมดแต้งมาแล้วนะโอ้ย
ครับ
ตีหักมาแล้ว
ความมันของใบก่อนชายกับหลังชายมันเปลี่ยนไปไหม
เป็น
เปลี่ยนไปใช่ไหม
รู้สึกว่านี่นี่จะใบจะเคี้ยวเคี้ยวเข้มขึ้นมา
ใบจะเกี่ยวเข้มขึ้น
<coughs> มันครับ ใช่ <coughs> นี่ก็ใบไปลาดนี่พอแล้วนี่นะ
อืม แตกยอดเยอะมาก นี้ถ้านับจุดใบได้
หนึ่งซองซองไหม
โอ้ยนับยอดนี้ครับเราจับยอดนี้
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
แปด เก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบแปดหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้ย <laughs> ยี่สิบว่าใบต่อจุดหนึ่ง หัวใจไปโอเมก้านี่ถึงเสียว่าน้อยลงเหรอ
นั่นแหละ
เป็นเหมือนข้อง
นี่นี่นี่เป็นแบบนี้เล็กๆแบบนี้เต็มเปลี่ยนแบบนี้แต่มันเต็มใบนะบางทีนะ
อืม
บางทีเยอะนู่น เนี่ย
ก็เด็ดมาเลยตัวอย่างนิดนึง
เอาที่หนาๆดีกว่า ไม่เป็นนะ ใช่ไหม ทำไมนั้นจะไปเลยไหนนู้น อย่างเลย
ไปครับ